สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของกลยุทธ์ตลาดหุ้นนะครับ ประจำวันที่ 15 พฤษภาคม 2556 นะครับ ภาพตลาดรวมเนี่ยก็ยังมองว่าจะผันผวนอิงทางขาขึ้นต่อนะครับ เรามองว่าน่าจะมุ่งหน้าทดสอบไฮใหม่ที่ 1,630 จุดนะครับ โดยมีแรงหนุนระยะสั้นเนี่ยก็จากบรรยากาศการลงทุนทางบวกของตลาดในต่างประเทศนะครับ อีกทั้งยังเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของการประกาศผลประกอบการของเราด้วยนะครับ ในขณะที่แรงซื้อสุทธิของต่างชาติเนี่ยยังมีต่อเนื่อง แล้วก็กลุ่มสถาบันเนี่ยก็กลับมาร่วมซื้อด้วยนะครับ อีกครั้งหนึ่งเมื่อวานนี้นะครับ โดยยังคงมองแนวต้านสำคัญเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,650 จุดบวกลบนะครับ จึงเน้นเก็งกำไรนะครับ แบบขึ้นขายลงซื้อในกรอบต่อไปนะครับ โดยมองกรอบวันนี้เนี่ยจะอยู่ระหว่าง 1,616 จุดถึง 1,635 จุดนะครับสำหรับปัจจัยที่ติดตามนะครับ ก็ยังคงเป็นปัจจัยเดิมที่เราเคยกล่าวไปแล้วนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือในเรื่องของหุ้นที่ครบเกณฑ์ cash balance นะครับ เราพบเพิ่มมา 1 ตัวก็คือตัว CRCI นะครับ แล้วก็หุ้นที่คาดว่ามีโอกาสจะเข้าเกณฑ์เนี่ยก็คือตัว Force กับตัว Sango นะครับสำหรับพอร์ตการลงทุนนะครับ ก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมก็คือหุ้น 75% เงินสด 25% นะครับ โดยตัวที่คงไว้ในพอร์ตก็คือตัว SCB นะครับ ตัว Grow แล้วก็ตัว SIM นะครับ แล้วก็ตัวที่ปรับออกเนี่ยก็คือตัวศุภาลัยนะครับ ก็ให้ขายทำกำไรไปนะครับ อยู่ที่ประมาณสักเกือบ 7% นะครับ แล้วก็ตัว TTA กับตัว UMS นะครับ ก็ให้เปลี่ยนตัวเล่นนะฮะหลังจากราคาหุ้นเนี่ยไม่ได้ขยับรับข่าวเปิดสวนส้ม อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วที่แนะนำเข้ามาใหม่ก็คือตัว CPF นะครับ ราคาเนื้อสัตว์เนี่ยก็ฟื้นตัวนะครับ บวกแผนการขาย non-core asset นะครับ เพื่อลดอัตราหนี้สินต่อทุนนะครับ โดย เรามองราคาเป้าหมายระยะสั้นเนี่ยอยู่ที่ 31.50 บาทนะครับสำหรับหุ้นเด่นประเด็นร้อนนะครับ ก็ยังคงตัวซิมนะครับ ตัวศุภาลัยนะครับ ตัว pair trade ระหว่างตัว Advance กับตัว DTAC นะฮะแล้วก็ตัว Grow นะครับ โดยมีตัวปรับออกไป 1 ตัวก็คือตัว UMS นะครับ ก็คือตัดขาดทุนนะฮะเนื่องจากราคาหุ้นเนี่ยลงมาแตะจุดขาดทุนนะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือตัว TTA ก็แนะนำให้ทยอยขายออกนะครับ เนื่องจากราคาหุ้นเนี่ยไม่ได้ตอบรับในเรื่องข่าวดีเปิดโรงงานสวนส้มของตัว UMS นะครับ ราคาตรงนี้เนี่ยก็ถึงแม้ราคายังไม่ถึงเป้าที่กำหนดนะครับ แต่ก็ให้ทยอยขายทำกำไรออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ที่รับเพิ่มเข้ามา 1 ตัวก็คือตัว CPF นะครับ แม้ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยยังขาดทุนอยู่นะฮะแต่คาดผลการดำเนินงานได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะฮะจากราคาเนื้อสัตว์ที่เริ่มฟื้นตัว สถานการณ์โรค EMS มีความชัดเจนนะฮะจากการแก้ไขปัญหามากขึ้นก็ทำให้คาดว่าจะเห็นการฟื้นตัวของธุรกิจสัตว์น้ำในครึ่งปีหลังเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็มีแผนที่จะขาย non-core asset นะครับเพื่อลดอัตราหนี้สินต่อทุนลงนะครับเพื่อรองรับการขยายการลงทุนในธุรกิจเดิมนะฮะรวมถึงโอกาสการหาธุรกิจใหม่นะครับ โดยจุดเข้าซื้อเนี่ยเรามองไว้ที่ 30 บาทนะฮะจุด ทำกำไรนะครับ มองไว้ที่ 31.50 บาท แล้วก็จุดตัดขาดทุนก็มองไว้ที่ 19 บาทนะครับ ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของกลยุทธ์ตลาดหุ้นครับ